วันนี้นะคะเราก็จะมาเที่ยวตลาดน้ำบางกล่ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรูปวาดนะคะ ค่ะ มารูปแรกเลยนะคะ ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ จะมีรูปเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็ได้ สวยมากเลยนะคะ กล้องไม่โฟกัสด้วย ตรงนี้ก็สวยมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะได้หมดเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็ถ่ายรูปเป็นจระเข้นะคะ สามารถแบบ ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ คนยืนตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นรูปสามมิตินั่นเอง ตรงนี้นะคะเขาก็จะวาดเป็นสะพานให้เดิน หรือจะไม่เดินก็ได้ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปวาด เดินตรงนี้แล้วก็จะเป็นสูงๆแบบนี้นะคะ คือมีที่ถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ ถ่ายรูปตรงไหนก็ได้สวยหมดเลย มาเที่ยวได้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ